สวัสดีครับพบกับผมตั้มจากช่อง YouTube 3 นาทีนะครับ เป็นช่องเกี่ยวกับด้านลงทุน การถ่ายภาพแล้วก็ไลฟ์สไตล์ง่ายๆนะครับ ตอน broadcast ตอนนี้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นตอนที่ 2 ต่อไปผมจะไม่เรียกเป็นตอนแล้วกัน เพราะว่าการเรียกเป็นตอนมันมีการเหมือนกดดันตัวเองนะครับ ให้ต้องทำผมก็ขอทำสนุกๆแล้วก็ทำตามโอกาสแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ ถึงแม้จะไม่เยอะแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอเควันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องการลงทุนหน่อย รู้สึกว่าช่วงนี้จะมีข่าวดีนะ รู้สึกว่ารัสเซียเขาจะค้นพบประสบผลสำเร็จในการค้นพบวัคซีนนะครับโควิด ก็ต้องรอดูต่อไปว่ารัสเซียเนี่ยเขาจะผลิตวัคซีนออกมาในราคาที่ถูกพอที่ให้ทุกคนได้ เข้าถึงหรือเปล่านะครับ ก็ ข่าวนี้ออกมาปุ๊บทองก็ลงเลยนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ ผมว่าทองยังมีโอกาสขึ้นไปได้อีกไกลนะครับ โอเคทีนี้ผมก็ไปเจอ2ข่าวในเว็บของ Blockdon นะครับ ซึ่งมันเป็นเว็บเกี่ยวกับด้านลงทุน ไม่ใช่เป็นเกี่ยวกับด้าน IT นะขออภัยเป็นเกี่ยวด้าน IT แล้วก็จะมีเกี่ยวกับข่าวอะไรต่างๆนะครับ ผมก็ไปสะดุดกับข่าว2ข่าวนะครับ ข่าวแรกนะครับ บริษัทเทสลาประกาศ แตกพาอัตราส่วน 5:1 นะครับทำให้ราคาหุ้นพุ่งขึ้นทันทีนะครับ ต้องออกตัวก่อนนะครับ ตัวหุ้นของเทสลาเนี่ยเป็นบริษัท ทำรถไฟฟ้าของอีลอน มัสก์นะครับ ซึ่งณปัจจุบันยังไม่สามารถทำกำไรได้นะครับ แต่ว่าราคาหุ้นของเทสลานี้ขึ้นไปประมาณไม่ต่ำกว่า 200% นะครับ จาก100กว่าบาทตอนนี้อยู่ที่211 บาทดอลลาร์นะครับ ต่อหุ้นนะครับ มันทำให้ ผมพูดผิด ก็คือว่าปีที่แล้วนะ หุ้นของ Tesla นะครับ อยู่ที่211 บาทนะครับ แต่วันนี้หุ้นของ Tesla อยู่ที่ 1,485 บาทนะครับ นั่นหมายถึงว่าคุณต้องใช้เงินประมาณ 1,400 บาทดอลลาร์นะในการ ซื้อหุ้น1ครั้ง แต่ มันเยอะไปอะครับ เขาก็เลยคิดว่าควรจะแตกพานะครับ แตกพาก็คือ 5:1 หมายถึงว่าถ้าคุณมีหุ้นของ Tesla อยู่5หุ้นนะครับ แตกออกมาปุ๊บ มันก็จะเป็น1หุ้นออกมา ทำให้ราคามันเฉลี่ย ทำให้ราคาเฉลี่ยนะครับอยู่ดีเราก็มี หุ้นเพิ่มขึ้นแต่ว่าราคาเฉลี่ยแต่ว่า ราคามันกลับพุ่งขึ้นทันที 8% นะครับ เราน่าจะมี การลงทุนในหุ้นของฝั่ง IT ดีไหม ผมก็เลยลองทำข้อมูลในฝั่งนี้มาครับ ส่วนข่าวที่2นะครับเป็นข่าวของบริษัท Tencent นะครับบริษัทของจีนที่เกี่ยวกับด้านเกมนะครับไตรมาส 2 ของปี 2020 นะครับรายได้โตอยู่ที่ 29% จากธุรกิจเกมนะครับมองเห็นว่าพอปัญหาโควิดนะครับคนอยู่บ้านคนก็เล่นเกมเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับทำให้รายได้ส่วนนี้เพิ่มขึ้นมาทีนี้ผมก็ลองกลับมามองว่า ถ้าเราอยากจะลงทุนในบริษัทพวกนี้ เราต้องทำไง มันก็มาลงตัวที่กองทุนที่เกี่ยวกับด้านของเทคโนโลยีนะครับรู้สึกว่าผมจะเคยทำคลิปลงช่องไปแล้วล่ะแล้วผมก็ ลงทุนในส่วนนี้มาสักพักแล้วนะครับ ตอนเมื่อเดือนก่อนที่จะเจอกับ เดือนก่อนที่รัสเซียจะค้นพบวัคซีนของตัวโควิดนะครับ ตัวกองทุนของผมเนี่ยกับทองเนี่ยมาคู่กันเลยนะ กองทุนของทองผมได้กำไรประมาณ 20% และกองทุนของตัวของเทคโนโลยีเนี่ยผมได้กำไรประมาณ 18% ซึ่งมันขี่กันมากเลยครับซึ่งความเสี่ยงมันต่างกันมากเลย ถ้าใครบอกว่าลงทุนในกองทุนที่เกี่ยวเทคโนโลยีเนี่ย มันมีความเสี่ยงสูงผมว่า มันสูงแต่ไม่สูงเท่ากับ ตัวของทองคำนะ ผมว่ามันสูงพอๆ กับหุ้นไทยเลยเพราะว่าหุ้นไทยมันไม่ไปไหนอะแต่ว่าหุ้นเทคโนโลยีมันเห็นภาพ ซึ่งหุ้นในเทคโนโลยีตัวนี้มันก็จะมีพวก Google Facebook Amazon พวกนี้ ซึ่งพวกนี้มันเป็นอะไรที่เราจับต้องได้เรารู้อยู่แล้วว่าไตรมาสนี้มายังไงมา อย่างตอนนี้ ประมาณเดือนหน้าหรือปีนี้ จะมี iPhone 12 ออกมาบริษัท Apple พอออกมาปุ๊บหุ้นก็ขึ้นขายได้กำไรมากขึ้น แน่นอนครับถ้าใครลงทุนในกองทุนที่เกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไรวะเรียกว่าได้กำไรมากขึ้น พูดอย่างนี้ดีกว่าทีนี้มันก็จะมีคำถามว่า จะไปลงทุนยังไง ผมว่าไม่ยากนะลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตลองเลือกกองทุนที่เกี่ยวด้านเทคโนโลยีเพราะว่า ใหญ่ๆเลย เขาไปลงทุนกองทุน10อันดับเนี่ยมันเป็นหุ้นที่เรารู้จักอยู่แล้วเช่น Alibaba Apple Google Facebook Microsoft Amazon พวกนี้ เราสามารถเลือกได้เลยครับไม่ยากเลยขอแค่ เลือกกองที่ค่าธรรมเนียมต่ำก็พอ ผมว่ามันคือกองทุนที่เรา จะถือไปอีก10 ปี 20 ปีได้นะคือผมมองว่า ผมจะถือสักประมาณ10 ปีในกองทุนเทคโนโลยีเพราะว่า โลกมันขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีครับ ประมาณนี้ครับผมวันนี้ก็รู้สึกจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า มันเป็นทางเลือกหนึ่งนะถ้าคุณจะมองหาการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนดีแต่ละคนควรจะมองหา การลงทุนที่เหมาะกับตัวเองนะครับซึ่งตอนนี้ผมคิดว่ากองทุนเทคโนโลยีเนี่ยมันเหมาะกับยุคนี้จริงๆนะครับ โอเคครับพูดมาเยอะแล้วก็ ฝากไว้แล้วกันครับถ้าชอบบอดแคสต์นี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์ไม่ได้ว่าอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ